ม เอ้ยลองลองยืนเลยได้สวยไหม ลองยืนดูสิไอ้ยะ ไอ้ยะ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 โอ้นักเรียนนี่เดี๋ยวเดี๋ยวมันหย่อนเสียง อืมเนี่ยตอนพี่แกไปโรงเรียน ตอนไปโรงเรียนอนุบาลนะเดี๋ยวลองดูตาย ซึ่งนี่ใครลาวะคนนี้คนนี้ใครลาวะ คนนี้ใครลาวะนี่
ได้
อะไรลูกอะไร
ได้มีแก้ม
เรามาตายไปเก็บไปเก็บโอ้ทำไอ้กาววันนั้นนั้น
ให้ข้าวไม่เร็วหรือน้ำดำขอกินข้าวก่อนเจ้า
อืม อืมขาขาอ๋อที่คนนี้กัน คนนี้คนหนึ่งกัน
ได้สุดที่
ยังไม่ได้จุดที่ ขาขา ขา
ข้าวกินข้าวก่อนไหม
มามัมข้าวลงมามัมข้าวมา ได้วิดีโอเดี๋ยวไปลงในนู่น
ข้าวกินอะไรหมดลงกินเลยเลย
ไอ้ยาดีนี่นักเรียนคนสวยนู้นเคยแล้วนู้นคนนู้นแล้ว
ก็กินข้าวทำไมเจ้าข้าวทำไมลูก
เที่ยวว่ามันใช่ชุดนักเรียนโคตรโต
เด้อ ก็กินข้าวทำไมลูก
นี่เดี๋ยวลุงผู้ไปลงใน ยูทูบ ไปแล้วนะ โอ้คนนี้กันละ
ก็กินข้าวทำไมเปล่าวะข้าวต้มทำไม
โจ ไอ้คนนี้กัน
ฮะ
ค่ะ
ก็กินข้าวทำไมลูก
เที่ยวว่าไม่เอา
ถ้าหนูไม่ได้มีแก้ปีแก้กับไปว่าบูบู
อ๋อไปว่าคุณครูแล้ว
มัม
อามัมมาลูกขาขาขาเนี่ยไม่ไม่เอาไม่ไม่ทำหน้าบูเดี๋ยวว่าจะจัดน้องสวย ถึงเดี๋ยวลุงผู้พาไปลงใน ยูทูบ หรือไงปืนในในคอมเมนต์ดูแล้วนะ เดี๋ยวนั่นต้องคุณพี่น้องเลยรับคุณพี่น้องเลย
มันก็แค่ของที่
อ๋อไม่ใช่กับวงที่
กินข้าวทำไม
ขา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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ได้มีแก้
เนี่ยลุงมูได้ไอ้ลุงมู
ไอ้มันกอดคอไป
เอ้า
ก็กินข้าวทำไมเจ้า
ไปไปไปใช้กับป่าเลยใช้กับป่าเลย ไปมานี่มานี่มา ไหนไหน
มันก็แค่เด็ก
มานี่
อยากกันอะไร
เดี๋ยวได้ลาวมา
นี่การทำเจ้านี่การทำนี่นี่นี่มัมมัมนี่เจ้านี่
นุกกระตอมนุกนุกนุกกระตอมกับปลานั่นหมดเลย
ตายมัมมัมเนี่ยเอ้ย
ขาขาเนี่ยลุงมุด
เดี๋ยวก็กระตะบ้านนี่มูเบกกันวันนี้
มามาเลย
ก็นี่กระตะมูเบกกันนี่.